ก็สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการ ใช้โปรแกรม ImageJ นะครับ ซึ่งโปรแกรม ImageJ เนี่ย ก็เป็นโปรแกรมวิเคราะห์ภาพถ่ายนะครับ จากกล้องจุลทรรศน์นะครับ ซึ่ง กล้องจุลทรรศน์บางตัวก็มีโปรแกรมที่วิเคราะห์ได้ในตัวนะครับ แต่ว่า เราสามารถเอาภาพออกมาแล้วก็ ใช้โปรแกรมวิเคราะห์นะครับใน PC ของเราได้นะครับ ทีนี้มาดูตัวโปรแกรมนะครับ ตัวโปรแกรมสามารถ ดาวน์โหลด ได้จากอินเทอร์เน็ตนะครับ ในฟังก์ชันปกติก็ใช้ฟรีนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นฟังก์ชันพิเศษก็อาจจะต้อง เสียเงินนะครับ ตรงนี้เป็นโปรแกรมฟรีนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอน หลักการพื้นฐานก่อนนะครับ การ setscale นะครับ แล้วก็ การวัด เส้นตรงนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องเปิดภาพถ่ายขึ้นมาเลยครับ ภาพถ่ายตรงนี้ผมจะเลือก เป็นภาพของ ลำไส้เล็ก นะครับลำไส้ของสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่า ก่อนจะวัดนะครับ เราต้องทำการ setscale ทุกครั้งนะครับ เพราะว่า ภาพถ่ายแต่ละภาพเนี่ย มีขนาดพิกเซล มีขนาดและความละเอียดที่ไม่เท่ากันนะครับ ก็เลยทำให้พิกเซลเนี่ยไม่เท่ากันด้วยนะครับ ทีนี้ เราก็ต้องทำการตั้งค่าทุกครั้งนะครับ หรือว่า setscale นะครับ การ setscale เนี่ย สิ่งต้องมีก็คือ สเกลที่ได้มาจากกล้องจุลทรรศน์นะครับ เราต้อง บอกให้โปรแกรมเนี่ยรู้ว่า สเกล 50 ไมโครเมตรตรงนี้เท่ากับกี่พิกเซลนะครับ แล้วเมื่อเราลากเส้นเนี่ยนะครับ โปรแกรมก็จะเทียบบัญญัติไตรยางศ์ออกมาให้เราว่าความยาวเท่านี้พิกเซลเท่านี้เท่ากับกี่ไมโครเมตรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็เราไปคลิกที่เส้นตรงนะครับ ตรงนี้คลิกตั้งไว้แล้วนะครับ เราไปคลิก ปุ๊บนะครับ เราก็จะสามารถวาดเส้นตรงได้นะครับ สมมุติผมลากตรงนี้ นะครับ ก็จะมีความยาวที่เป็น length ปรากฏออกมานะครับ สมมุติผมลากตรงนี้ นี่ความยาวเท่ากับ 276 นะครับ ความยาวที่ปรากฏ ขึ้นที่ length ตรงนี้นะครับ จะปรากฏในหน่วยของพิกเซลนะครับ พิกเซลนะครับ ไม่ใช่ไมโครเมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาลากที่ไมโครเมตร เทียบกับไมโครเมตรดูนะครับ ตรงนี้พอลากปุ๊บนะครับ 50 ไมโครเมตรจะเท่ากับ 162 พิกเซลนะครับ 162 พิกเซล ตรงนี้เราก็รู้แล้วนะครับ ตอนนี้เรารู้แล้วนะครับว่า 50 ไมโครเมตรนะครับ ตรงนี้นะครับเท่ากับ 162 พิกเซลนะครับ เฉพาะของรูปนี้นะครับ ถ้าเป็นรูปอื่นเราก็ต้อง ลากใหม่นะครับ เพราะ 50 ไมโครเมตรตรงนี้ก็จะไม่เท่ากับ 162 พิกเซลนะครับ แต่รูปก็จะต่างกันนะครับ ทีนี้ เราก็ไปที่ setscale นะครับ setscale ตรงนี้เมื่อกี้เท่ากับ ในหน่วยพิกเซลนะครับ distance in pixel ระยะห่างในหน่วยของพิกเซลนะครับ เท่ากับ 162 นะครับ known distance ก็คือระยะห่างที่รู้ในหน่วยของไมโครเมตรนะครับ ก็คือ 50 นะครับ 50 ตรงนี้ยังไม่ต้องใส่หน่วยนะครับ pixel aspect ratio ก็ให้เท่ากับ 1 นะครับ unit ก็เป็นไมโครเมตรนะครับ ให้ใช้ตัว U แทนไมโครได้นะครับ ไมโครเมตร ก็กด global แล้วก็โอเคนะครับ ทีนี้ เรา setscale เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ค่าที่เราลากนะครับ 50 ไมโครเมตร ตรงนี้ก็จะเท่ากับ เส้นที่เราลากนะครับ โอเค เส้นที่เราลากตรงนี้นะครับ ถ้าความยาวลิงก์ได้เท่ากับ 50 ไมโครเมตร แล้วก็แสดงว่าสเกลนั้น ถูกต้องแล้วนะครับ โอเค ทีนี้ เรามาวัดกันเลยนะครับ สมมุติผมลากจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ ก็จะมีความยาวปรากฏขึ้นมานะครับ ตรงนี้ 52 ไมโครเมตรนะครับ เราก็กด ถ้าต้องการวัดจริงๆก็กดนะครับ analyze แล้วก็ measure นะครับ ก็จะมีผลขึ้นมานะครับ ผลที่ถูกบันทึกในตารางนะครับ 52.647 ไมโครเมตรนะครับ เป็นไมโครเมตรแล้วนะครับ ตรงนี้ เราสามารถที่จะ วัด นะครับ ได้ต่อเนื่องนะครับ โดยกด analyze measure นะครับ ลากแล้วก็ กด analyze measure นะครับ ผลก็จะถูกบันทึกในตารางไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะ วัดเสร็จนะครับ measure นะครับ ทีนี้มาดูผลนะครับ ผลก็จะขึ้นมานะครับ ตรงนี้ เราสามารถที่จะกดไฟล์แล้วก็ save as นะครับ ผมจะบันทึกที่ ชื่อ CT นะครับ ที่หน้าจอ desktop นะครับ save เดี๋ยวเราจะไปเปิดดูว่า ไฟล์จะถูกบันทึกในไฟล์เป็นรูปแบบของไฟล์ประเภทไหนนะครับ เปิดขึ้นมา สามารถเปิด ขึ้นมาในโปรแกรม Excel ได้นะครับ แต่ว่านามสกุลยังคงเป็น .csv นะครับ ตรงนี้ถ้าเราต้องการจะบันทึกเป็น Excel จริงๆ ก็กด Save As อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนนามสกุลจาก .csv เป็น Excel นะครับ ก็กด Save นะครับ แทนที่ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่เป็นแบบ โปรแกรม Excel เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถที่จะคำนวณค่าต่างๆ ได้ในฟังก์ชันของ Excel ได้เลยนะครับ อาจจะคำนวณค่าเฉลี่ยค่า SD นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ยากไหมครับ ไม่ยากนะครับ ลองฝึกทำกันดูนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ